มันคืออึดๆอยู่ซะ แทมแทมแทม มันคือสีเหลืองนะนี่ ฮะคอยได้ว่าจะเสียภัย
บ่เด้
ตำหอยโขกนาพี่น้องสบายดีพี่น้อง <laughs> กินจะกินน้ำเยอะ
กินแล้วหิวเขา
เผ็ดเลย มาเด้อพี่น้องหมุดจอมาเลยพักนี่กับใบคิงจะได้ ใช้ให้รางมาบุ๋มให้ มีมะแข้งนำได้
ตำมั่ว
ตำมั่วใส่โล
ใส่ทุกอย่างที่กินได้
ชิมก่อน ตอนหอย ชิมหลังกล้อง เด้อพี่น้อง ตำมะฮุงใส่เสร็จ
ถ้วยนี่นะ
ฮะ
แกงน้ำใหม่มากินก่อน
ทำไม ให้กับปลาดอนแกงใหม่บ่
มาผัก
จะขึ้นมาแต่เฮิงนะ
ฮะ
ขึ้นมาแต่โทมมาแต่เฮิงนะบ่
เติมเติบละ นั่นแล้วก็มาช่องเป็ดแบบนี่
ผักบก
เกลือละ
อืม
จะนอนพักผ่อน
มันคือบ่แจ้ง เว้ย มันคือบ่แจ้งเห็นมันแจ้งกว่า
กล่องเจ้ามัน
โล
กล่องโลพี่น้องเอ้ยว่าง่ายฮะ ไม่จะเปิดกล่องหลังให้เด้อ
อืม
จะว่าคักบ่จะ
เพลงหักอยู่
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนกล่องพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่กล่องหน้า
กล่องหลัง
บาดนี้กล่องหลังพี่น้องเอ้ย
เขาตำใส่ เส้นหมี่ไว้ๆ เส้นหมี่ไว้ๆแล้วก็ ตำใส่มะกุ้งแล้วมีหอยหอยโข่ง
ฮ้อนแห้งปานนั้นบ่ได้เปิดพัดลมใส่ตื้น
จับแข็งเปิดลมน้ำมันฮ้อน ใบขิง เก็บห้องยาดอนลายมือ
จะกินข้าวบ่เอาเด้อ
กินอยู่
หลังไหลหลังไหล ชิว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 
ยาเพิ่นสิกินแกงหน่อไม้บ่
สบายดีพี่น้องย่าสิกินแกงหน่อไม้ย่าวะ สบายดีสุมองสุบอนพอแล้วยับไปหลายจังหน่อยสิบ่เห็น เปิดกล่องลังนี่พี่น้องเอ้ย
ตั้งเผื่อไว้เลย
ตั้งเพื่อเวลาสิยับมาโลด
หอย
มาพี่น้องมา บ่หลายใหญ่ห้าง คลิปนี้ เมนูตำ หอยโข่งนา ใส่ เส้นหมี่ไวๆว่าซั่น มาโทมาพี่น้องมา สุขุสุคน สุหมองสุบอน ลงหานิ้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็อนุญาตบัตรคำเด้อพี่น้องเด้อ
อยากกินจังให้ท้องกินข้าว กินข้าวนั่น
เดี๋ยว กินข้าวมันบ่เลย
จังห่อนท้อง
เอาขายอันไหนเจ้า บเรียงจะได้ ทาเอาบ่วงไปเนาะ พริกบ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ย อยากกินเนาะจะกินได้ <laughs> ผักบงอย่าคักๆแท้ สดๆพี่น้องเอ้ย สิ นี่ แซ่บ
กระดูกลวกเปื่อยพ่น เขาเจ้าห้ากะลงเนาะ
ลงแล้ว กูดำหน้านะ รู้จนตาลายพี่น้องเอ้ย
กินข้าวนั่น เผ็ด
ธรรมดาอยู่ตัวนี้
โอ้ย
มันกินไปเฮิงจักแล้ว มา ไม่น้อยใส่ข้าวน้ำไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นปิ้งจิ้น
มันอยู่ มันอยู่
มันคนมาบ่ท่านกินผู้เดียวนี่บ่
กินผู้เดียวแล้ว
อ๋อ
บ่หาหมู่หาพวกจังซี่
นัดกองหน้าคนเดียวเลย หอยมันเป็นหอยสดหรอวะ
หอยสดต้มใหม่
บ่ แต่อย่าว่างัดออกมาใหม่ <laughs> บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ ต้มแล้วพี่น้องอันนี้ ปั่นเขาน้ำอย่างห่อนท้อง มาได้ไหม ได้ถวยได้บัด
ต้องปลดกบตั้งหนึ่งหมักกัน
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เดี๋ยวสิไปสู้
บ่ มาอย่างก็
จะเข้าห้องหมักเนี่ย
สเวอร์
หมักเสเวอร์
แล้วเขาบอกเป็นแล้ว
หมักยังแล้วเขาก็ไปจับ
แซ่บบอกเป็นคนจ้ะ
บ่แซ่บ
ฮะ
ปนกบ
มันใส่ตู้แต่หึงเลย
มันลายมือ
มากินไหม เงินบ่วงมาเนี่ย
นี่เอา
ได้ไหม
เอาไว้ให้ทางแม่เจ้าไปอยู่ไป
จัดจ้าพี่น้องเอ้ย อยู่เบิดอยู่เบิด
บ่เบิด
หอยเชอรี่ล้วนๆ เริ่มเผ็ดแล้วเด้อพี่น้องมาเนี่ย
ป้าเป็นตาเพชรใช่จังมา
ไปทางนั้นหรอก พี่หาว
น้ำมันเลยแดงบ่
มันเลยแดง
ไม่เผ็ดป้าบ่
ไม่ใช่ป้าครับ ทำไมห้าวสามหน่อ มันว่าเธอพร้อมจังหลาย เดี๋ยวผมก็ไปเอาอยู่นอกก่อกันสามหน่อ
เอาเบิดได้เจ้า
เจ้า
กินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ปนไหมกัน
คนกบ
ลงไป
ปลาดอน
เราได้กบหน่อยเนาะ
ลูกไผ่แล้ว ถือมาให้
วันนี้
เมื่อนี้แล้วก็เอาลงมาสั่ง ขึ้นไปทั้งขึ้นรับ ขึ้นหัวใจ
พี่โจ หอดบ่เบิด
โบดบ่
คันกินหลายคนนี่มันแซ่บ
ลงเบิดเลยเด้อ
เอาไปชิมก่อนพี่น้องคลิปนี้กันนะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง ถ้ามาอย่าลืมกดไลค์ถึกใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดี สำบายดี